ครับผมสวัสดีครับ ครับในคลิปนี้ก็ มาเบิ่ง การเลื่อนะครับเลื่ออ่าแอร์นะครับวีโก้อันนี้เป็นวีโก้แชมป์เนาะ อ่าเลื่อแอร์ อ่าอาการครั้งขั้นนี้ก็คือ แอร์มันบ่ค่อยเย็นเนาะบ่ค่อยฉ่ำนะครับถามว่าเย็นบ่มันก็เย็นแหละเย็นแบบ บ่ค่อยฉ่ำมาไหนนะครับก็คือประมาณสู้แดดบ่ได้เนาะ ก็คือ การที่ผมถอดมาเบิ่งเนาะ ภายในเนาะภายในตัวรถก็เป็นสภาพแบบนี้นะครับฝุ่นลายนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้รถวีโก้ปีสิบสามนะครับ ปีสิบสามก็เป็นสภาพแบบนี้ครับผม ถ้าเกิดเท่า ล่างแบบซ่องกล้องเนาะ ส่วนมากนะที่ที่เห็นที่ผมเห็นเนาะ มักมันมันมักจะหัวนะครับ ล่างบ้านโดนนะครับหัวเลยนะครับ มีอาการหัวได้ลืออีกรอบนะครับผมเสียตังค์อีกรอบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะเฮาก็ ถ้ารถปีประมาณนี้เนาะ รถคันนี้อาจจะบ่เคยลือจักเทียเนาะภายใน แอร์เนี่ยบ่เคยลือจักเทีย ก็ฝุ่นก็ค่อนข้างหนาประมาณนี้ครับนี่นี่เห็นบ่ครับ อ่า ถ้าเฮาเลือกออกมาเนี่ยเฮาก็สามารถทำความสะอาดได้ทุกส่วนนะครับ ฝุ่นเฟือนพวกเนี่ยมันก็สิที่มันสะสมอยู่ในตัวรถเฮาเนี่ย มันก็สิ ทำความสะอาดออกไปเบิดแม่นบ่ล่ะเฮาก็สะเฮาก็ถือว่าเฮาได้อ่าภายในเนี่ยขี้ฝุ่นอยู่ตรงเนี้ยบ่มีนะครับ ขี้ฝุ่นพวกนี้ถามว่ามันมาจากไสนะครับก็มาจากอากาศนี่แหละครับมาจากอ่าภายในห้องโดยสารเฮานี่แหละ ที่เฮา มานำพวกเสื้อผ้าเวลาเฮาเปิดกระจกหรือจัง อ่ามานำพวกเนี่ยรองเท้าเฮานี่แหละ คือมันอยู่หลายปีมันบ่ล่ะ มานำผ้าห่มหมู่เนี่ยนะ มานำอุปตุ๊กตุงตุ๊กตาจังซี่แหละขี้ฝุ่นพวกเนี่ย มันหลายขนาดเนี่ย อ่า มันก็เลยสะสมมาหลายมันบ่ล่ะ มันก็เลย เฮ็ดให้ภายในของเฮาเนี่ยสกปรกประมาณเนี่ยครับฝุ่นหนาเตอะประมาณเนี่ยครับ ถ้าเฮาถอดล่างถ้าเฮาแบบว่าเฮาถอดล่างเนี่ยเฮาก็สิได้เห็นว่าอุปกรณ์ภายในของเฮาเนี่ยมันเป็นสภาพแบบใดเนาะ พวก ตู้แอร์เนี่ยแผงคอยล์เย็นเขาเนี่ย แผงคอยล์เย็นเขานี่แหละ อ่า ด้านในเนี่ย อ่ามันก็สิ เฮาเห็นเฮาสิตัดสินใจว่า เปลี่ยนออก หรือว่าจะเก็บไว้แต่ว่าหลักๆไอ้รถใส่หลายปีแล้วเนี่ย เฮาเนี่ย เป็นทิ้งเลยดีกว่านะอุปกรณ์นี้มันก็ในราคาที่มันก็บ่ค่อยแพงดอกมันเฮาประกอบขึ้นไปบางทีมันหัวนะครับ บ่จบนะครับถ้าเกิดล้างซื่อๆเพราะว่ารถรถเนี่ยมันแผงพวกเนี่ยมันเป็นอลูมิเนียมบ่ล่ะ มันก็บาง มันก็บางค่อนข้างจะบางนะครับ เพราะเขาเฮ็ดมาแบบบางเพราะว่าเฮ็ดให้มันเย็นเร็วเนาะมันก็เลยสิมีการเวลาเขาล้างรอบนึงเนี่ยมันก็เฮ็ดให้มันบางลงไปอีกนะครับผม ใส่น้ำยากัดเนี่ยมันก็บางลงไปอีกนะ ถ้าเราเห็นสภาพของเราเนี่ยถ้าเกิดบ่บ่ดีบ่ควรเนี่ยเขาก็เปลี่ยนทิ้งเลยดีกว่านะครับผม ถ้าเกิดเขาล้างออกเอาเขาแกะออกมาแบบนี้ประมาณนี้นะเขาก็ ก็คือ มันต้องแบบ อ่าล้างทุกทุกทุกอย่างอยู่แล้วเนาะเป่าฟอกเป่าฝุ่นพวกน้ำพวกสายไฟเนี่ยผมก็สิใส่อ่าหัวลมเป่าออกนะครับใส่ใส่หัวลมทำความสะอาดนะครับ อ่าตรงไหนมันหนาเกินมาก็แบ่งคัดไล่ออกก็คือ ทุกส่วนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะจัดการเลือกออกมาให้เบิ่งนะครับ ว่า ประมาณใดสมควรที่เปลี่ยนหรือยังนะครับ ผม อุปกรณ์ภายในนะครับ อ่ะรอคอยติดตามนะครับผม ครับเดี๋ยวตัดไปตอนผมเลือกเรียบร้อยเดี๋ยวถอดแผงออกมาให้เบิ่งนะครับผม ครับหลังจากที่เลือกมาแล้วนะครับ อ่าอันนี้ตู้เก่านะครับ เป็นสภาพแบบนี้นะครับ อันนี้ขี้เกลือขึ้นเต็มเลยนะครับผม ก็ถือว่า ใส่คุ้มนะครับ ใส่ย่างคุ้มนะครับ ลงขี้ฝุ่น อ่า อันนี้บ่หัวนะครับ ตู้บ่หัว แต่ว่าบ่มีคือว่ามันเย็น เย็นบ่ฉ่ำบ่แปลกว่าเป็นหยังคือเย็นบ่ฉ่ำนะครับ ก็มองทะลุอยู่นะครับ มองทะลุอยู่แต่ว่าเป็นหยังดินคือยังโคตรหลายเลยนะครับผม อ่า โมว่า ก่อนหน้านั้นอาจจะบ่ได้ใส่ กล่องนะครับ กล่องตู้แอร์นะ อาจจะบ่ได้ใส่กล่องตู้แอร์ก็เลยเป็นสภาพแบบนี้นะครับ อย่างที่เห็น กล่องตู้แอร์เนี่ยก็ อ่า ตัวกรองกรองในกรองในตู้แอร์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญอยู่นะครับ กรองขี้ฝุ่นก่อนที่ไปหาถึง ถึงพวกคอยล์เย็นของเฮา อ่า ก็ มีส่วนหนึ่งที่สำคัญอยู่คือกันนะครับ แต่ลักษณะนี่แหละ เนี่ยสภาพ อยู่ในถังอยู่ในนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวไปฉีดน้ำออกให้เบิดนะครับ การที่ผมจะเปลี่ยน แต่ละรอบเนี่ยผมก็จะ อ่าถอดคอมนะครับ มาเช็คเบิ่งน้ำมันคอมว่า สภาพน้ำมันคอมนี่เหลือหลายเหลือหน่อยครับถ้าเหลือหน่อยผมก็เททิ้งเลยนะครับ เหลือหลายก็เททิ้งเก่านะครับถ้าออกสีเหลืองๆก็เททิ้งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าที่มันที่ปิด ปิดอยู่อยู่ไอ้ กล่อง เนี่ย ความชื้นนะครับอยู่แผงไฟห่อน แผงความร้อนของด้านหน้ารถนะครับมันจะมีกล่องมันจะเป็นเป็น dryer เนาะถุงผ้าแบบกรองความชื้นนะครับ เนี่ยนี่สั่งมาใหม่แล้ว อ่าเปลี่ยนกล่องเปลี่ยน ตู้นะครับแล้วก็เปลี่ยนวาล์วนะครับที่ผมต้องเปลี่ยนออกนะแต่ละรอบการเฮ็ดแอร์นะครับ ก็คือจังใดเฮาก็รื้อตู้รื้อหยังมาแล้วเนี่ยเฮาก็ต้องไล่เช็คให้เบิดอ่าเปลี่ยนออกให้เบิดจะได้เป็น อย่างหน่อยๆกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อ่าก็ ดีที่เบิ่งรวมๆกะถ้าเฮาเฮ็ดลงไปแล้วเนี่ยก็ได้ไปเลยครับประมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว นะครับ พอเฮาถอดแล้วก็มาเช็คเบิดนะครับ อ่าล้างตู้ล้างตู้ไม่เบิดหมดละ ล้างอ่าทำความสะอาดห้องโดยสารหม่อง อ่าคอนโซลหน้านะครับ เพราะว่าในคอนโซลหน้านี่ก็ เต็มไปด้วยขี้ฝุ่นนะครับผม อย่างที่เห็นในภาพนะเออก็คือ ถ้าเฮาได้เฮ็ดออกเบิดแล้วเนี่ยมันก็สิสามารถที่ให้เฮาเนี่ย ใช้งานได้อีก หลายปีนะครับ การที่ผมเฮ็ดคลิปคลิปนี้ขึ้นมาก็คือแค่ว่าเออแค่เฮาเบิ่งว่าการดูแล อ่า ซ่อมแอร์แต่ละรอบเนี่ย ถ้าเกิดได้เปลี่ยนตู้เอาตู้ออกมาล้างแล้วเนี่ยเฮาก็ ต้องเบิ่งอย่างแน่นะครับจะได้ที่เดียวจบๆบ่แม่นว่า เฮาซ่อมแล้วซ่อมอีกอ่าเสียเงินแล้วเสียเงินอีก โดยบ่จบจักเที่ยนะครับมันจะกลายเป็น งบงบนั้นบานปลายนะครับตรงนี้เฮาก็คือเสียชุดในใหญ่แล้วก็คือว่าให้มันใช้ได้ยาวๆเลยนะครับบ่ได้ ยุ่งยากเกี่ยวกับระบบแอร์อีกแล้วนะครับผม อ่ะในคลิปนี้ก็ผมจะสรุปไว้ประมาณนี้ครับผม ถูกใจจังไดก็กดยกบวยนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ